สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอกับข้าวนอกนาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะตอนบ่ายๆวันนี้ค่ะพี่น้องข้าวนอกนากลับจากทำงาน วันนี้ <coughs> ทำงานแค่ลูกค้าคนเดียวค่ะพี่น้องข้าวนอกนาก็เลยไปตลาดค่ะพี่น้องค่ะเลยไปตลาด แล้วก็ได้เนี่ยมา ลูกพลัมกับ ลูกอะไรนะ ลูกพลัมกับอินทผลัมสดกับพี่น้องอันนี้อินทผลัมสดนี่ของโมร็อกโกแท้ๆเลยนะคะพี่น้องค่ะ ของโมร็อกโกแท้ๆลูกพลัมก็อร่อยอร่อย มันตามจริงมันเป็นเคลือบอยู่ขาวๆมันเป็นแป้งอยู่นะคะพี่น้องเวลาล้างนะคะต้องล้างกับ น้ำส้มสายชูนะแล้วก็ขาวๆที่เป็นเคลือบเป็นแป้งอยู่มันจะออกแล้วดูน่ากินอย่างนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มาทักทายกับพี่น้องทักทายตอนบ่ายๆค่ะ แล้วก็ข้าวนอกนาก็ได้ ขนมของตุรกีค่ะพี่น้อง นี่ขนมของตุรกีที่ตลาด อยู่ที่ตลาดนัดใกล้ๆบ้านค่ะตลาดนัดเล็กๆกับพี่น้องค่ะ นี่ขนมของตุรกีกับพี่น้อง น่ากินนะกินกับกาแฟอร่อยมันเป็นถั่วอยู่ข้างในเขียวๆเป็นถั่วอยู่เห็นไหมคะ มีถั่วอยู่ข้างในกับพี่น้อง น่ากินอร่อย ก็ ข้าวนอกนาก็มานั่งทานข้าวนี่ ผัดถั่วหอกค่ะพี่น้องค่ะผัดถั่วหอกแล้วก็ใส่ปลาหมึกใส่กุ้ง ปลาร้าสับ กลับจากทำงานเหนื่อย หิวข้าวมาค่ะพี่น้องค่ะมาทานข้าวกันกับข้าวนอกนา กับพี่น้อง ก่อนอื่นข้าวนอกนาก็ ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะคะที่ให้กำลังใจข้าวนอกนามาตลอด ที่ ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ข้าวนอกนานะคะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆมาทานข้าวกันพี่น้องหิวข้าวแล้ว ทานง่ายๆค่ะผัดถั่วงอกอร่อยมาถึงก็ผัดง่ายๆเพราะว่าปลาหมึกอะ ทำเอาไว้แล้วค่ะพี่น้องทำความสะอาดแล้วก็ใส่ช่องฟิตเอาไว้แล้วเมื่อเช้าข้าวนอกนาก็เอาออกมาให้มันละลายน้ำแข็งค่ะพี่น้องค่ะมาทานข้าวกันค่ะ ปลาร้าสับนี่ขาดไม่ได้นะพี่น้อง <laughs> ปลาร้านี่ขาดไม่ได้เลย ซื้อมาจากเมืองไทย ซื้อมาไว้ ใส่ช่องฟิตเอาไว้เนาะ หมวก เมื่อกี้เดินออกไปหลังระเบียงหลังบ้านกับพี่น้อง ใส่หมวกด้วย ใส่หมวกมันร้อนวันนี้อากาศเท่าไหร่เนาะวันนี้ 27 องศากับพี่น้องวันนี้ร้อน ก็เลยใส่หมวก <laughs> ออกไประเบียงหลังบ้าน ลูกมันเหลืองหลองพี่น้องน่าทาน กรอบกรอบข้าวนอกนาชิมแล้วแหละนี่ กรอบมากเลยกับพี่น้อง ชิมเรียบร้อย ขนมนี้ก็อร่อยนะ อร่อยมากเลยขนมของตุรกีเนี่ย อร่อย ทานข้าวแบบอาหารจานเดียว วันนี้ที่ทำงานค่ะพี่น้องที่ทำงานวันนี้ วันนี้วันอะไร คนที่สองที่ไปแทน ไม่ใช่ลูกค้าของข้าวนอกนาหรอกค่ะแต่ไปแทนเขา บังเอิญเขาอะไรอ่ะ ก็ไปแทนเขาอะนะพี่น้องแล้วทีนี้ เครื่องดูดฝุ่นนะเขาดูดฝุ่นเองไม่ได้เราต้องไปช่วยเขาดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่นเขาเสีย แล้วทีนี้ข้าวนอกนาเขาไม่ใช่เป็นช่าง <laughs> เป็นช่างแต่งเครื่องดูดฝุ่นนะช่างซ่อมเครื่องดูดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่โอเคค่ะพี่น้อง ที่นี่นะเราทำงานถ้าอะไรที่ไม่โอเคนะ เราจะโทรไปที่ศูนย์เลยบอกว่าฉันไม่ใช่เป็นช่างซ่อม ช่างซ่อมเครื่องดูดฝุ่น มันก็เลยทำไม่ได้กับพี่น้องข้าวนอกนาก็โทรไปบอกข้าวนอกนาบอกว่าฉันต้องกลับบ้านเพราะว่าเขาไม่มีอะไรพร้อมสักอย่างแล้วคนนี้เขาจะบอกว่าคนนี้ไม่ใช่คนเนเธอร์แลนด์นะ ก็บอกว่า คนก่อนอะคนที่ ไป holiday ที่มาช่วยเขาอะทำให้เสียว่าอย่างเงี้ยทำให้เสีย <laughs> แต่เครื่องดูดฝุ่นมันเก่า แล้วทีนี้ข้าวนอกนาก็เลยไม่โอเคมันทำให้เราแบบ มันเหนื่อยที่จะต้องมาฟังอะไรอย่างนี้เขาที่นี่งานที่นี่เขาจะไม่นั่นอย่างนี้ค่ะพี่น้องจะไม่ทำอย่างนี้ถ้าไม่โอเคก็โทรที่ศูนย์บอกว่าฉันแบบฉันไม่นั่นน่ะไม่โอเค กลับบ้านก็เลยกลับมาบ้านทำคนเดียว ลูกค้าของข้าวนอกนาวันนี้คนเดียวแล้วคนที่สองนั้นก็ข้าวนอกนาก็ออกจากบ้าน เขาแล้วข้าวนอกนาก็บอกว่า มาเครื่องดูดฝุ่นน่ะดูดไม่ได้ฉันไม่ใช่เป็นช่างเสื้อซ่อมเครื่องดูดฝุ่นอะไรเงี้ย ก็เลยกลับกับพี่น้อง นั่นแหละพอมาถึงก็มาทานข้าวนี่นะกับพี่น้องค่ะ <laughs> น้ำ วันนี้บ่าวก็อยู่บ้านค่ะพี่น้องอาบน้ำ วันนี้เขาไม่ทำงาน เขาลาหยุดวันนี้ ก็เลยอยู่บ้าน มาทักทายกับพี่น้องวันนี้เมื่อวานข้าวนอกนา ได้ลงคลิปไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ เมื่อวานสงสัยหยุดวันหนึ่ง วันนี้ก็เลยอยากมาทักทายข้าวนอกนาคิดถึง คิดถึงพี่ๆน้องๆค่ะ มาขอบคุณแล้วก็มานั่นแหละทักทายธรรมดานี่แหละค่ะกลับจากทำงาน เดี๋ยวข้าวนอกนาก็ขอตัวทานข้าว แล้วก็นั่ง <laughs> นั่งในบ้าน <laughs> ขอตัวทานข้าวข้าวนอกนาก็ขอ ลาพี่น้องไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกๆกดติดตามกับพี่น้องขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ